สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ โอเคทุกคนวันนี้เนี่ยจะพาทุกคนไปรับชมอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับ หลายๆท่านเนี่ยคงจะรู้นะครับ หรือว่าหลายๆท่านเนี่ยก็อาจจะยังไม่รู้นะครับว่าไก่ ซี พี ของประเทศไทยเนี่ยหรือว่าไก่ไทยเนี่ยส่งไปยังอวกาศนะทุกคนสุดยอดมากๆนะครับ เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายนที่ผ่านมาก็ได้ส่งไปยังอวกาศเรียบร้อยนะครับ ก็แสดงให้เราเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยเขามีศักยภาพในการที่จะผลิตอาหารมากๆ คือหลักๆเลยมาตรฐานคือเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะว่า อ่า อยู่ข้างบนอวกาศเนี่ยแน่นอนมันไม่ได้สะดวกสบายอย่างพื้นโลกของเรานะครับ อันที่สองก็คือความปลอดภัยนะครับของอาหาร อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเลย แต่ก็ประเทศไทยเนี่ยเขาเก่งมากๆในการที่จะทำอาหารขึ้นไปยังอวกาศนะครับ เพื่อที่จะให้นักบินเนี่ยได้รับประทานได้ โดยที่ไม่เป็นอันตรายต่อนักบิน คลิปนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณช่องฐานเศรษฐกิจด้วยนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ
ต้องบอกว่าอุตสาหกรรมการส่งออกอาหารของไทยเนี่ยได้รับความนิยมในตลาดโลกเป็นระดับ top ๆจนเราได้ชื่อเป็นครัวของโลกเลยนะครับ
นี
ในข่ณะเดียวกันอุตสาหกรรมที่ส่งออกได้เป็นอย่างดีและเป็น top ของโลกอีกอุตสาหกรรมหนึ่งคือไก่ ไก่ไทยเนี่ยได้ส่งออกไปทั่วโลกและติด top ของโลก แต่นอกจากจะส่งออกไปในโลกและปัจจุบันเนี่ยเดี๋ยวจะมีการส่งออกไก่ไทยเนี่ยขึ้นไปบนอวกาศด้วย ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการของ
สุดยอดมาก
ซี พี เอฟ นะครับที่เขาต้องการจะยกระดับมาตรฐานอุตสาหกรรมอาหารไทย ในการผลิตไก่ให้ไปเป็นอาหารของนักบินอวกาศ
อืม
ซึ่งโครงการนี้นะครับได้รับความร่วมมือจากหลายหน่วยงานรวมถึงองค์การ นาซา ที่ได้ส่งอาหารไทยออกไปสู่นอกโลกเป็นครั้งแรก แต่ทีนี้ถามว่าทำไมต้องเป็นไก่ทำไมต้องออกไปอวกาศ
อืม
ไทยเรากำลังจะเจาะตลาดแบบนี้ครับอันนี้เล่าเรื่องกำลังการผลิตไก่ไทยในปี สองพันยี่สิบสี่ และคาดคะเนไปถึงปี สองพันยี่สิบหก
โอ
หน่อย
้ตัวเลขเยอะเลยนะ
อันนี้ที่มามาจากศูนย์วิจัยกรุงศรีแล้วก็ เอส ซี บี อี ไอ ซี บอกอย่างนี้
อืม
อืม
คือต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์เนื้อไก่เนี่ยอย่างที่เราได้ทราบกันถือว่าเป็นเป็นการเกษตรของไทยนอกจากพืชนะหมวดของปศุสัตว์เนี่ยไก่ก็เป็นลำดับต้นๆนะคะของการส่งออกกำลังการผลิตไก่สำหรับในประเทศไทยเองเนี่ยถ้าเราไปดูกันตั้งแต่ปี
ครับ
สองพันยี่สิบสี่ ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบหก เลยนะคะ การประมาณการแล้วก็ย้อนสถิติตัวเลขกันเนี่ยปริมาณการผลิตไก่เนื้อค่ะจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเก้าเก้า ถึง สองจุดหนึ่ง พันล้านตัวอันนี้นับเป็นตัวนะ
ใช่
เออนะคะ
เพิ่มขึ้น สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ถ้าเป็นเนื้อไก่ก็ประมาณสัก สามจุดหนึ่งเก้า ถึง สามจุดสามห้า ล้านตัน เพิ่มขึ้น สิบห้า
โอ้โห
อ่าหนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
ค่ะ
การบริโภคภายในประเทศนี่คิดเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการผลิตนะครับ ที่เหลืออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่งออก ทีนี้เราส่งออกเป็นอันดับท็อปนะครับ เพราะมูลค่าเศรษฐกิจและการส่งออกไก่ไทยเนี่ยปี สองพันยี่สิบสาม ส่งออกไป สี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าประมาณ
ไม่ธรรมดา
หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน ล้านบาท เก้าแสนหกหมื่น ตัน ปรากฏว่าปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสี่ ส่งออกไป สี่พันสามร้อย กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐขึ้นมา
ค่ะ
ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แม้ว่ามูลค่าตีเป็นเงินบาทจะลดลงเพราะว่าค่าเงินที่มันแตกต่างไป แต่ปริมาณการส่งออกมากขึ้นครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น ตัน เพิ่มขึ้นมาเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ที่มาจากสมาคมผู้ผลิตไก่เพื่อส่งออกแล้วก็สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร
สุดยอด
ทีนี้เมื่อเราเห็นแล้วว่าไทยเราเนี่ยส่งออกไก่ได้เยอะ มาดูใน ranking ของโลกหน่อยนะครับ ก็อันนี้เป็น ห้า ประเทศที่ส่งออกไก่แช่แข็งในปี สองพันยี่สิบสี่
อืม อันดับหนึ่งเนี่ยเป็นบราซิลนะ
ครับ
โอ้โฮ
บราซิลเขามีการส่งออกไก่แช่แข็งเนี่ยนะคะ ในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสี่จุดสอง พันล้านเหรียญสหรัฐ
อ่า หมื่นสี่พันสองร้อย ล้านเหรียญ
ใช่นะคะ
ครับ
คิดเป็น สามสิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของสัตว์ปีกแช่แข็งทั้งหมดของเขา
ใช่ส่วนสหรัฐเองก็ส่งออกนะหกพันห้าร้อย
นะคะ อืม
ล้านเหรียญสหรัฐ สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของตลาดส่งออก
ไทยติดอันดับสามอะทุกคนคิดดู
ส่วนไทยเองก็คือสองพันเจ็ดร้อยล้านเหรียญสหรัฐ หรือ เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีเนเธอร์แลนด์ มีโปแลนด์ตามเรามาอยู่
เพราะฉะนั้นไทยเนี่ยถือเป็นประเทศอันดับสามในการครองตลาดส่งออกไก่แช่แข็งค่ะ อุตสาหกรรมนี้ของไทยเนี่ย
สุดยอด
สร้างมูลค่าให้กับเราได้จำนวนมาก
ไก่ก็มีหลายแบบ มีส่งออกไก่เนื้อไก่แช่แข็ง
อืม ใช่
ไก่ที่แปรรูปแล้ว มูลค่าที่เราให้ดูตั้งแต่เพจก่อนหน้านี้คือมูลค่ารวม แต่เมื่อสักครู่เจาะลงไปเฉพาะไก่แช่แข็ง ทีนี้อีกหนึ่งคำที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่เราเล่าตอนเปิด ตอนเปิดรายการเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือเมื่อกี้ไก่เราพูดถึงไปแล้ว พูดถึงเศรษฐกิจอวกาศหน่อยว่า แล้วเศรษฐกิจอวกาศมันจะเติบโตและเฟื่องฟูอย่างไร
คือ อันดับแรกให้คุณจิมมี่เล่าก่อน คือไก่เนี่ยเข้าใจได้
อืม
ส่งออกไก่เนี่ย เรา เออเราก็คุ้นเคย
อ่า
เราก็ทำปศุสัตว์กันมานะประเทศไทยนะคะ แต่ว่าเศรษฐกิจอวกาศ คือโดยทั่วไปเราจะพูดเศรษฐกิจในประเทศ เศรษฐกิจต่างประเทศ เศรษฐกิจทางโลก แต่ครั้งนี้จะพูดถึงเศรษฐกิจนอกโลก
อืม มันเป็นเศรษฐกิจที่จะต้องไป support การเดินทางไปสำรวจ แล้วก็เดินทางไปศึกษาสิ่งที่อยู่นอกโลก โดยมูลค่าเศรษฐกิจอวกาศเราไปหามาจาก World Economic Forum แล้วก็ McKinsey จัดทำรายงานนี้ขึ้นมา แล้วก็มีข้อมูลจาก Maximize Market Research คือบอกว่ามูลค่าเศรษฐกิจอวกาศเนี่ยณปี สองพันยี่สิบสาม นี่คือ หกแสนสามหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐนะ ยี่สิบจุดห้า ล้านล้านบาท นี่คือปี สองพันยี่สิบสาม นะ แล้วก็คาดการณ์ว่าปี สองพันสามสิบห้า เนี่ยจะขึ้นเป็น หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือตีเป็น ห้าสิบแปดจุดหกแปด ล้านล้านบาท อัตราการเฉลี่ย การเติบโตเฉลี่ยเนี่ยสูงกว่า จี ดี พี โลก สอง เท่า
โอ
ทีนี้มาดูมูลค่าหน่อย
้
ถ้าเจาะลงมาเป็น segment เพราะว่ามูลค่าของเศรษฐกิจอวกาศส่วนมากจะไปที่การต่อยาน แต่ว่าพอมาดูเจาะลงเป็นราย segment ในส่วนของอาหารเนี่ยปี สองพันยี่สิบสี่ อาหารที่เอาไป support นักบินอวกาศที่บินออกไปนอกโลกเนี่ยเขาทานอะไรเขาอยู่กันอย่างไรก็คืออาหารเหล่านี้แหละครับ มูลค่าอาหารในปี สองพันยี่สิบสี่ อยู่ที่ หกร้อยแปดสิบสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือ สองหมื่นสองพัน กว่าล้านบาท แต่ว่าในปี สองพันสามสิบสอง เนี่ย Maximize เขาคาดการณ์ว่าน่าจะโตไปถึง หนึ่งพันห หกร้อยเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่า ห้าหมื่นสี่พัน ล้านบาทโดยมี
ค่ะ
ซี เอ จี อาร์ หรืออัตราการเติบโตเฉลี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ดังนั้นหมายความว่าอุตสาหกรรมอาหารที่เอาไป support เรานักเดินนักบินอวกาศเนี่ยจะต้องเติบโตหลักเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอน
อืม อืม
อ่ะนี่เป็นการคาดคาดคะเนออกมาทีนี้ทางด้านของประเทศไทยของเราในฐานะที่เป็น
สุดยอด
ครัวของโลกก็อยากจะเป็นหนึ่งในนวัตกรรมที่ได้ออกมาเป็นครัวของอวกาศด้วยโดยซี
อืม
พี เอฟ เนี่ยเขาก็ทดลองมาจริงๆตั้งแต่หลายปีที่ผ่านมาแล้วครับก็ได้มีโอกาสร่วมงานกับบริษัทที่มีความเป็นชั้นนำด้านอวกาศนะครับ
อืม
ร่วมกับพันธมิตรด้านนวัตกรรมอวกาศจากสหรัฐมีบริษัทชื่อว่า Nanoracks แอล แอล ซี
ค่ะ
อ่าแล้วก็มีบริษัท Mu Space and Advanced Technology หรือว่า Mu Space นะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนวัตกรรมอวกาศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มี Johnson Space Food Lab นะครับทำโครงการวิจัยตรวจสอบกระบวนการผลิตตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเพื่อตอกย้ำความมั่นใจว่าเนื้อไก่แบรนด์ของ
อืม ค่ะ
ซี พี ของไทยเนี่ยปลอดสารและปลอดภัยตามหลักขององค์การ นาซาได้รับรองมาตรฐานการปลอดภัยระดับ
อืม
สุดยอดจริงๆ
โลก
ทีนี้มาตรฐานที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้างในการที่จะให้ไก่เนี่ยออกไปที่อวกาศได้มันมีรายละเอียดของมันอยู่นะคะ
ความปลอดภัย
แต่ทีนี้เนี่ยถามว่าอะไรมันถึงขั้นที่จะต้องยกระดับ
อ่ะ
คือขายในประเทศขายต่างประเทศไม่พอจะต้องยกระดับไปจนถึงขายเพื่อออกไปนอกโลกเนี่ยมันทำไมมันต้องถึงขนาดนั้น
เออ
สุดยอดจริงๆทุกคน
คือทำไมไก่ไทยต้องไปพิชิตอวกาศเรื่องนี้คุณประสิทธิ์บุญดวงประเสริฐนะครับเป็นซี
ค่ะ
อี โอ ของ ซี พี เอฟ ได้ให้สัมภาษณ์ไว้ก่อนหน้านี้แล้วแหละบอกว่าจริงๆแล้วการยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยมาตรฐานอวกาศครั้งนี้เนี่ยเกิดจากความเชื่อมั่นว่าเนื้อไก่ของ
อืม
ซี พี เป็นหนึ่งในแบรนด์เนื้อสัตว์ที่มีมาตรฐานความปลอดภัยสูงในโลกจึงตั้งเป้าใหญ่ที่จะพิชิตมาตรฐาน Food Space Food Safety Standard
Space Food อืม
เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทย
อา
ซึ่งอาหารที่จะสามารถบริโภคในยานอวกาศได้เนี่ยนะคะ คุณประสิทธิ์บอกว่าต้องผ่านการตรวจสอบ แล้วก็รับรองมาตรฐานความปลอดภัยอาหารขั้นสูง ซึ่งอันนี้เป็นครั้งแรกของผลิตภัณฑ์เนื้อไก่ของบริษัทไทยด้วยนะที่ได้รับการรับรองมาตรฐานดังกล่าว
อืม
ซึ่งถือว่าเป็นมาตรฐานอวกาศ
อืม
เป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์นะคะว่าเนื้อไก่แบรนด์ของ ซี พี เนี่ยนะที่ทำตามเนี้ยผ่านเกณฑ์มาตรฐานความปลอดภัยที่เข้มงวด แล้วก็สูงกว่ามาตรฐานสากลโดยทั่วๆไป
เอาล่ะแล้วก็ในการแถลงเมื่อช่วงสักปีที่แล้วเนี่ยทางด้านของ ซี พี เอฟ ก็ได้เชิญด้วยนะเป็นอดีตนักบินของ นาซา
อืม
นักบินอวกาศท่านนี้มีชื่อว่ามิเชล เจมส์ มัสซิมิโน
ค่ะ
ซึ่งเป็นอดีตนักบินอวกาศก็เอาประสบการณ์การรับประทานอาหารนอกโลกเนี่ยมาเล่าให้ฟังว่าปกติแล้วเขากินยังไงเดี๋ยวเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยคือนักบินอวกาศเนี่ยเขากินอาหารเนี่ยต้องปลอดภัยไร้สารตกค้าง
ค่ะ
โอ้โฮ ดีใจด้วย ดีใจกับประเทศไทยจริง ๆ นะครับ ที่ไก่ไทยได้ไปอวกาศนะครับ มันก็สะท้อนให้เราเห็น อ่า หลาย ๆ มุมมองเนาะ ในเรื่องของความน่าเชื่อถือของประเทศไทยนะครับ ความ เอ่อ มาตร มีมาตรฐานในอาหารไทยนะครับ ความปลอดภัยของอาหารไทยนะ แล้วก็ <coughs> ทำให้เราเห็นว่าศักยภาพแล้วก็ ฐานการผลิตในประเทศไทยเนี่ย มีมีศักยภาพจริงๆนะครับโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาพี่ๆทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ